ความจริงที่มีหนึ่งเดียวผมรู้และพูดมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมาว่าทักษิณคนใกล้ชิดและพรรคพวกต้องการจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองประเทศไทยจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไปสู่ระบอบสาธารณรัฐแบบประธานาธิบดีการดำเนินการนั้นผ่านการเคลื่อนไหวทั้งบนดินและใต้ดินมีทั้งมวลชนคนเสื้อแดงภายในประเทศปัจจุบันกลายเป็นคนที่มาเชียร์พรรคส้มกับการเคลื่อนไหวนอกประเทศทั้งการล็อบบี้ผ่านช่องทางต่างๆขององค์กรระหว่างประเทศประเทศมหาอำนาจตะวันตกรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นเหมือนญาติและคนใกล้ชิดอย่างนายฮุนเซนผู้นำกัมพูชาด้วยนั่นเองท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าอุปสรรคก้างขวางคอสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศไทยเพื่อให้ต่างชาติให้เพื่อนบ้านพยาละแวกอย่างฮุนเซนสามารถเข้ามากอบโกยแบ่งปันผลประโยชน์กับนักการเมืองไทยได้ง่ายดายคือสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยไม่ได้มีความหมายเพียงแค่สถาบันหลักของประเทศร่วมกับชาติและศาสนาหรือเป็นที่ยึดเหนี่ยวหลอมรวมทางจิตใจของคนไทยที่มีพื้นเพเชื้อชาติศาสนาแตกต่างเท่านั้นแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ยังหมายถึงความมั่นคงเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมที่ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีสร้างสรรค์บ่งชี้ฟื้นฟูรากฐานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเพณีต่างๆภาษาวรรณกรรมการแสดงศิลปะหัตถกรรมศิลปะการต่อสู้สถาปัตยกรรมรวมทั้งศาสตร์ต่างๆอีกมากมายผ้าไทยชุดไทยมวยไทยดนตรีไทยการแสดงแบบไทยรำไทยวรรณคดีไทยภาษาไทยสถาปัตยกรรมแบบไทยและอาหารไทยและอีกมากมายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อันเป็นที่ทรงพลังของประเทศเราและวันนี้กลายเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับ Cambodia ซึ่งแม่งพยายามเคลมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของไทยไปทุกอย่างขึ้นทะเบียนโขนด้วยนะว่าเป็นมรดกโลกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับสถาบันพระมหากษัตริย์คือก้างขวางคอที่สำคัญที่สุดของผู้ต้องการจะล้มระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข